วันนี้เขาส่องเราบ้างไหมเอามาเช็คไพ่กันสิจ้าเออ <laughs> Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่หากคุณกำลังอยากรู้ว่ามีใครบางคนกำลังส่องหนูอยู่หรือเปล่านะคนที่กำลังนึกถึงเขาส่องเราบ้างไหมวันนี้เอ้าเดี๋ยววันนี้ไพ่ทายใจกับแม่หมออั้มธรรมธาโรจะพาทุกคนนะคะมาไขข้อข้องใจกันมาดูกันว่าเขาส่องเราบ้างไหมวันนี้เออมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามใบนะจ๊ะหนึ่ง สองและสามนะจ๊ะตามนี้นะคะก่อนที่จะเลือกไพ่ก็ทำสมาธิกันไปนะคะใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกดพอสนะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันไปทีละใบเลยนะมาดูกันซิว่าเขาส่องเราไหมวันนี้เออนะเริ่มต้นจากใบที่หนึ่งกันก่อนมาดูกันซิว่าเขาส่องเราไหม โป๊ะเชโอ้โห เน่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าวันนี้เขาส่องหนูทั้งวันเลยนะคะโอ้นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาน่าจะไม่ได้วางมือจากโซเชียลมีเดียเลยนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะส่องเราทั้งวี่ทั้งวันทั้งวันทั้งวี่ส่องเราทุกช่องทางที่มีส่องเราทุกวินาทีเลยนะเอ่ยเอิงเอิงนะดูจากพลังงานตรงนี้ไม่ใช่ส่องธรรมดาส่องทุกอนูส่องว่าใครไลค์ส่องว่าใครคอมเมนต์นะส่องว่าเรามาส่องเขาไหมด้วยเออเขาส่องทุกช่องทางเลยเป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้เขาน่าจะส่องหนูทั้งวันเลยนะจ๊ะว้ายดอเออต่อมาค่ะกองที่สองนะใบที่สองมาดูกันสิว่าวันนี้เขาส่องเราบ้างไหมเออนะหนึ่งสองและสามจ้ะ โป๊ะเชโอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เขาคิดถึงหนูทั้งวันเลยนะคะและเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาแอบส่องหนูทุกจังหวะที่มีโอกาสโอ้ นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาแอบส่องหนูทุกเวลาที่เขามีโอกาสหรือมีเวลาว่างเพราะว่าเขาคิดถึงหนูทั้งวันเลยนะจ๊ะ นะคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เขาเนี่ยมีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงหนูทั้งวันเลยแหละนะแล้วเมื่อไหร่ที่เขามีจังหวะหรือมีโอกาสว่างที่จะได้เข้าโซเชียลมีเดียเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขานั่งส่องหนูนะจ๊ะเออนะส่องว่าหนูทำอะไรยังไงเป็นยังไงเสือไก่กุ้งอยากรู้เรื่องราวชีวิตของหนูค่ะนะยิ่งส่องยิ่งคิดถึงว้ายนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาส่องหนูทั้งวันแหละนะแต่ว่าในจังหวะที่เขามีโอกาสคือว่างเมื่อไหร่ก็ส่องเมื่อนั้นนะสะดวกเมื่อไหร่ก็ส่องเมื่อนั้นมีจังหวะเมื่อไหร่ก็ส่องเมื่อนั้นเข้าใจไหมเออนะสุดท้ายแล้วค่ะกองที่สามนะใบที่สามมาดูกันว่าเขาส่องหนูไหมวันนี้เออหนึ่งสองและสามจ้ะโอ้ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาพยายามควบคุมหัวใจตัวเองไม่ให้ส่องเราแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเอาชนะหัวใจตัวเองไม่ได้มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะมีการส่องเราอยู่บ้างนะคะวันนี้โอ้ยคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาดูเหมือนกับว่าจะพยายามควบคุมใจตัวเองไม่ให้ส่องเราเยอะเกินไปไม่อยากจะถลำลึกเกินไปอะไรต่างๆแต่ก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เอาชนะใจตัวเองไม่ได้ค่ะแอบส่องทุกจังหวะที่มีโอกาสนะคะนั่นหมายความว่าบางทีเขาอาจจะพยายามแบบไม่ส่องเยอะไม่ส่องเราบ่อยนะหรือไม่พยายามจะไม่ส่องเราแต่เขาก็เอาชนะใจตัวเองไม่ได้ค่ะเพราะวันนี้ดูจากพลังงานตรงนี้เขาก็จะส่องเรานะอาจจะไม่ได้ส่องถี่ส่องบ่อยแต่ต้องบอกเลยว่าก็ส่องอยู่ หย่อยๆเลยนะเออ <laughs> นะส่องอยู่ส่องอยู่อ่ะเออนะจังหวะไหนที่แบบแพ้ใจตัวเองอ่ะแพ้เสียงในหัวของตัวเองอ่ะก็เอามาเอาเวลามาส่องเราประมาณนี้เนาะโอเคครบถ้วนทั้งสามใบเป็นยังไงกันบ้างใครนะได้รับคำทำนายไหนไปก็อย่าลืมนะรับคำทำนายไปนะกดไลค์กดแชร์เนาะนะเซฟคลิปนี้ไว้ฟังนะเพื่อยืนยันรับคำทำนายของคุณนะคะยินดีด้วยนะ